นี้นะน้องก็โตแล้วครับใส่ตัวกรองนะ นี่คืออะไร ยังงงอยู่ จะเป็นฟูโกหรือ ฟูไว้หรือไว้ เยอรมันเนี่ยแต่ผมสั่งมาเป็นไว้เยอรมันผสมฟูโกก็มี มันก็เลยกลายเป็นออกเหลืองๆนะฮะก็สวยดีนะฮะน้องผิวแข็งแรงทนทาน นะฮะ แล้วก็มีตัวเล็กๆนะรวมพันธุ์มา ต้องการระบบแบบนี้ก็คือ ให้อาหาร ตัวเล็กก็โตได้นะฮะ ตัวแรกเกิดก็โตได้นะครับ แล้วค่อยหลุดขี้ปลาออกไปเรื่อยๆนะฮะ นี่เลยฮะ มีระบบกรอง ให้น้องแล้วก็ออกซิเจนนิดๆนะฮะเนี่ยแข็งแรงฮะสังเกตนะน้ำไม่เน่านะปลามันจะอยู่ข้างล่างนะ แต่ถ้าน้ำเน่ามันจะลอยข้างบนเงี้ยต้องหาวิธีแก้น้ำเน่าหรือเปลี่ยนบ่อนะฮะ ถ้าอย่างเงี้ยโอเคอยู่ข้างล่างแต่ว่าน้ำไม่เน่าสดใสให้อาหารปลาพอเหมาะ ถ้าอาหารเยอะนั้นเน่านะฮะ ต้องดูดอาหารออกนะครับผมขยันดูดออกนิดนึงนะครับสัก3 วันครั้งฮะ อาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับผมขอบคุณครับ